มาแล้วโอ้แสดงว่าข้างบนเยอะนะนี่ มาแล้วจ้า สวัสดีพี่น้องเด้อค่ะ
เจอแล้วจ้าเจอแล้ววันนี้ โอ้ยเป็นขาลาย
ป้า
สองดอก
สองดอกกรุบกรุบ
สองดอกกรุบๆเลยวันนี้มากับน้องตีนะคะ
เจอแล้วเจอกันแล้ว FC ถามหา
เจอกันสักทีเอาตีแกมาตัดขาให้หน่อยสิ
สวัสดีพี่น้องจ้าสวัสดีรอบหนึ่งค่ะ หนูนะ FC ถามหาไม่มากับป้าก้อยหรือป้าก้อยไปขึ้นเขาแล้วหรือ
สวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงหอบหอบคือ
จะแรก
นี่ก็ใช่เลยนะคะ
คุยกันตั้งแต่เมื่อวานเอาไปมาหนูจะนอนละ ป้าก้อยกินอิ่มแล้วป้าก้อยหนูไม่ไปกับเจ้าแล้ววะ ป้าก้อยว่าเอา
พอมามันก็ลืมความขี้เกียจนั่นแหละตี
ไม่ใช่ขี้เกียจมันอิ่มแล้วมันก็ง่วงนะ
จดจดจ้องจ้องจะมามันไม่ได้มาหรอกป้า
หนูก็ โทรบอกป้าก้อยดีกว่าว่า สุดท้ายก็ต้องมาเหมือนเดิม โอเค cancel สามีแกไปแล้ว
cancel สามีไปแล้ว
ไปเข้าป่ากันจ้ะ อันนี้กำลังออกจ้ะ นี่ข้างล่างจะเป็นจังสีแล้วก็ ใต้จะเป็นผึ้ง รังผึ้ง นี่ กำลังออก ดอกเล็กๆก็เยอะ ดูนี่อันนี้ดอกโตเขาจะให้ดูดอกโตเขาจ้ะ พอเข้าป่าเขาจะเป็นแบบนี้ เนี่ยข้างในจะเป็นรังผึ้งแบบนี้จ้ะ เนี่ยดอกบานเพิ่น นี่ เห็นบ่กินได้จ้ะ กินได้ สวยด้วย มันเคยมีกลุ่มแถวนี้
โอ้นี่ไง
ฮะ เห็ดมะนาวเหรอ
เป็นกลุ่มเลยเนี่ย ไหนวะเนี่ย
ไหนดูก่อน
นี่เห็ดผึ้งหวานเปล่าวะ
ถ้าสวยก็เอา
แต่ตรงนู้นน่ะเห็ดไอ้นี่ เห็ดไอ้สีเขียวอะ
เกินแคมแล้วเหรอ ไหนอะ
ตรงนู้นอะ
ไหนเห็ดมะนาว
เห็ดอะไรวะเนี่ย เห็ดหนังแกะเหรอ
ไหน
โอ้ยหนังแกะ
นางแกะเท่าบ่
เออว่ะ นู่นน่ะเห็นไหมนะนู่นน่ะ
นางแกะนี่ไม่กิน
เขียวอะ
โอ้นี่ไงเห็ดมะนาวเอามะนาวกัน
เออ โอ้โหดู
โอ้โหเห็ดมะนาวสวย
โอ้นี่มันขึ้นมาก่อนหน้านี้นะเราไม่ขึ้นมากัน
อันนั้นมากิน เห็ดมะนาวจ้ะ
นู่นตรงนู้นน่ะเห็นนะ
เห็นอยู่เจอไข่เบื้องหวานแล้ว สามดอก ปะก้อยเจอดอกนึงจีเจอสองดอก
อุ้ยดูเจวันนี้ได้แกงแน่นอนอ่ะ
นี่กำลังออกดูสิป้า
เออมันกำลังออกวะ
เราต้องเดินดีๆเดินช้าๆนะ
ในงามด้วยนะ
ป๊าด
ตัดตูดสวยๆเลย
เออใช่ใช่ใช่
ขาให้มันสวยสวยเลย
มองอีกมองอีก
เออเอาอีกเอาอีก
มองอีกมองอีก
น่าจะมีอีกนะเนี่ย
นี่เดี๋ยวมันกำลังออกเนี่ย เด็กแกง โอ้ย กำลังกินเลยจ้ะ สวยแท้ สวยสวยสวย อร่อยด้วยค่ะ ไปด้วยกันกลับบ้านด้วยกัน
เห็นที่มันยืนตุยอยู่นะตี
ฮ่าฮ่า
มันไม่ค่อยมีใครมันตุยอยู่แล้ว
นี่อุ๊บชุบ นี่อร่อยเลยแหละ มา
ตรงนู้นนะ
เดี๋ยวไปเอา
เนี่ยเขียวๆเนี่ย
โอ๊ย หาเรื่องให้ค่อยตาย
ทำไมอ่ะ
เห็ดตายเบื่อ
เอาแช่ละ
เออ โหนี่ป้าดู
อะไร
ป้าลอยมันกิน ลอยมันกินเห็ดผึ้งหวานนี่กระตุ้มมุกขึ้นมานี่
เหรอ
นี่ป้า
กินไปแบ่งกันกิน
โอ้นี่เจอแล้วเจอแล้ว โอ้หลายดอกนู่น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 
ไหน ใช่เหรอมันใช่เหรอคุณ
ใช่นี่ เห็นไหมหนึ่ง สอง สาม แต่ดอกมันเล็กเอาดอกนี้ไป
อ๋อ ดอกมันเล็กอย่าไปเอามันเอาดอกใหญ่
เออเอาดอกนี้ ดอกเดียว
เปิดไฟมาเจอ
เจ้าแหละขึ้นมาพรุ่งนี้
บอพรุ่งนี้ขึ้นไม่ไหวหรอกพรุ่งนี้จะทำเห็ด
เออเราเดินตรงนี้แหละถ้างั้น
โอ้อันนี้ใช่แน่นอน
ฮะ
ไอ้แคมลาเจ้าแน่นอน
โอ้นี่ไงผึ้งหวานป้า ป้าก้อย ป้าก้อยผึ้งหวานมาแล้ว
เนี่ยแคมหลายยังสวยเลย
จ้ะมาเอา
ไอ้ซีตุ๋ยเจ้าอ่ะ
นี่นี่นี่แนม ดูสิผึ้งหวานนะนี่
โอ้ยนี่ผึ้งหวาน
นั่นแหละ เดินดีๆโอ้ไหนตรงไหน
สวยนี่
ไม่เห็ด
สวยนี่
ผึ้งหวานเจ้าน่ะเราค่อยจะเหยียบ
นี่ผึ้งหวานอยู่นี่
ฮะ
ไหนวะ
ไหนล่ะ
เอาอะไรไปคุมนี่มั้งแถวๆนี้แหละ
ไหนไม่เห็นมี เหยียบเด้อจะบอกให้โอ้
นี่ไง
มันใช่ผึ้งหวานหรอแคลมละ
จริงเหรอ
เออ
ตื่นเต้น
อุ้ยเนาะ
เอามาคุมไม่อย่างไร
เฮ้ยตลกมากเลย เห็นไหมเข้าป่าสองคนก็มีหัวเราะ
เอาไปคุมไว้อย่างดีเลย
คุมไว้อย่างดี
เดี๋ยวไปจัดการมันสิ
ไหนดูสิ ไหนล่ะ
นี่
โอ้ยเนาะ เห็ดแคมละ
เฮ้ยแต่แค่หลามมันกำลังสวยเลยนะพูดถึงมันตูมในรังน่ากินอ่ะ
ใช่ มันกำลังอ้อตอนมีออเดอร์ไม่อยากเจอหรอก
เนาะ
เออ
โอ้โหมีออเดอร์นี้นะ มีแต่หนอน
ไป เจอผึ้งหวานอีกไหมหนอ คงไม่ลมเนาะ ลมคักลมแน่จ้ะ รุ้นไปด้วยกัน ไหนล่ะ โอ้ยไปไม่ได้หรอกต้นไม้เพิ่นลมจ้ะพี่น้อง โอ้ยแต่ที่เห็นเห็ดอีหยังข้างล่างดูก่อน เห็ดอะไรนี่ กินได้ไหมนี่ เป็นเห็ดแคมราเหมือนกันนะคะแต่อันนี้ไม่เคยกิน ชนิดนี้ไม่เคยกินมันจะเป็น กำมะหยี่แต่อันนี้ที่ไม่เคยกินกับโบเก็บจ้ะ ปีนี้ Chutikan ไม่ไหว ป้าได้เจอกลุ่มใหญ่ ว้าดอกสวยอยู่ ดอกสวยอยู่ เฮ้ย <laughs>
กลับไปบ้านก็บวมคาง
จะมีคนนวดให้เด้
แบบนี้ต้องขึ้นยาวนะปีแล้วป้า
ค่อยมีคนนวดให้เด้
เห็ดมันก็ต้องขึ้นเยอะแยะเลย
เนี่ยตรงนี้ดอกสวยๆจ้ะ เออ มันก็มีขึ้นไปเรื่อยๆอยู่ ยุงมาแล้ว
นี่ไงเห็ด
ฮะ
เห็ดนางไก่
ไหนอะ นะ ไม่ค่อยไม่เห็นเจ้าตาดีแท้
เอาจะเข้าถามหาเจ้ากระโฟงจะเลยไง
เจ้าทุตาดีแท้
เราก็ถูกถามจากข้างบนนี่นะ อุ้ยเยอะจังตรงนู้นน่ะ
ไหน
นั่นน่ะ
ไหนอะ
ป้าติดนางไก่โลดเลยนะ
ไหน
นั่นไงก็ตรงเจ้าไง
อ๋อ <laughs> ไม่นึกว่าที่อื่น เยอะแล้วตอนนี้
เยอะอยู่นะ แต่ป้ายังไม่ได้จุดพริกเลยสักจุดนึง นี่เห็นนางไก่ออกแล้วค่ะ ใช่เปล่าวะ ใช่เลยเห็ดหนังไก่ดอกแรก
เอาไปผัดกรุบๆ
เอานี่คือแกงไง
แกงรวมมิตร
มันก็แกงให้ได้นะมันมีเห็ดผึ้งหวานแล้วเนี่ย
เออ อุตส่าห์ว่าจะเก็บแมงลักมาให้แก ลืมใส่จักรยานก็วิ่งเลย เออเออเออ เออเออ มดกัดมดกัด
เป็นไอ้หนังไอ้นั่นอะอะไรนะ เป็นเห็ดไอ้ขนมปังอะมันจะ
มันสีส้ม มันปู
หอมนะ
บอ
หาทางไปง่ายๆพาหลานไปเดินสักหน่อย หลานบอกฉันอยากไปดูว่าอย่างนี้ ไปตรงไหนเนาะ
ไปข้างหน้าหนุนทางออก ใบใหม่ก็ตีปับปับอยู่เนาะ
แขนก็เจ็บนะ
แก่มาไม่มีอะไรดีว่ะเห็ดแครอทค่ะ
ไม่มีอะไรดี
ชนิดเล็ก มันจะมีแครอทสองชนิดจ้ะ ชนิดนี้ก็กินได้ ข้างหลังจะเป็นสีส้มแบบนี้ เวลาหายากหายากยาก แครอท ป้มเอาแครอทมาฝากเห็ดผึ้งเนยนี่ ไม่ใช่ได้ไง
ใช่เหรอ
ค่อยเก็บมาเมื่อกี้
นั่นน่ะเขาเห็นอยู่
เนี่ยมูตั้งหลายดอก
นั่นน่ะเขาเห็นอยู่เขานึกว่าเห็ดเหลือง
ว้า ว เห็ดผึ้งเนยจ้ะ
ไหนแกงได้เหรอ
ได้ เดี๋ยวค่อยจะให้ดู นี่ว้าย หลายดอก
ก็บอกว่าค่อยเห็นตั้งแต่แรกแล้วค่อยเข้าไปดูแล้วค่อยคิดว่ามันเป็นไอ้นี่
เนาะ นี่เห็ดผึ้งเนย หายากเด้ ข้างล่างจะเป็นรังผึ้งจ้ะ
เออนั่นแหละ เออค่อยเห็นไอ้นี่มันเก็บอยู่
ฮะ
อยู่นานอ่ะ
นั่นแหละ เห็ดผึ้งเนย กิน
โอ้ยเยอะอยู่นั่นน่ะ
เอาเยอะ นี่เห็นไหมมันโดนกิน
โอ้ได้แกงเลยสิ
จะแกงหนึ่ง
เดี๋ยวเออแกอย่าลืมเตือนฉันนะ
นี่ดอก เล็กๆก็มี
ไอ้ยะนางกับไอ้นี่ยะนางกับน้ำพริก
ฮะ โอ้พอดีแหละได้แกงหนึ่งแกงเห็ดนี่จ้ะว้าว
เออยะนาง
สวยสวย นี่ อุ้ย นี่ ข้างในอีก ข้างในอีก นี่ค่ะรังผึ้งจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวติดตัดขาก่อน ไหนนะเมื่อกี้เห็นอยู่ นี่เด็ อุ้ย ขาสวยค่ะ อันนี้โมเมน ไหนข้างใน ชุบนี่ เอาเอาโอ้ยโทษโทษ นี่ อุ้ยสวย นี่ ที่หาต่อหาต่อ นี่เลยค่ะ อันนี้เท่าไปแล้ว ออกหลายอยู่แต่ว่าเท่า นี่ อุ้ย อุ้ย ช่วย ยัง เออ มันออกหลายเนาะ นี่มันออก มันจะชอบออกในป่าแบบชื้นๆ นี่ นี่เลย จะโดนอันนี้กินเยอะอยู่ นี่ ผึ้งเนย คนไม่รู้คิดว่าเป็นเห็ดตายเบี้ย ไป น่าจะหมดแล้วแหละ โค้งกลับ สวยจังเลย เอาไปจัด หนูจะไปจัดไอ้นั่น แจกัน แบบ หนูจะตัดไปยังไงนะ ป้าด มือสุดยอดเลย เห็ดที่ตีไปเก็บมากับป้าก้อยเนาะจ้ะเนาะ ส่วนเห็ดมันปูตีเอาให้ป้าก้อยไปค่ะ กับผึ้งหวานหน่อยนึงเนาะ แต่ว่าอันนี้ตีจะมาแกง เพราะว่ามีส่วนที่เก็บมาก่อนหน้านี้นะคะ ก็ยังมีอยู่เนาะ เราจะมาแกง นี่ เห็ดอัน ชื่อมีหลายชื่อจ้ะเนาะ เห็ดนาแลจ้ะ ตระกูลเห็ดดินเนาะ เห็ดนาแล เห็ดอันนั้น อันนี้เป็นเห็ดผึ้งอีกหนึ่งชนิดจ้ะเนาะ ชื่อว่าหยังก็ ลาแกซุปอะค่ะ นี่ เป็นเห็ดผึ้งเหลือง คล้ายๆ เห็ดผึ้งเนยจ้ะ แต่ว่าอันนี้มันจะเหลืองกว่า สีจะเหลืองกว่า เห็ดผึ้งเนยจะดอกข้างบนจะเป็นสีน้ำตาล เห็ดผึ้งเนยข้างบนเนี่ยค่ะ จะเป็นดอกสีออกน้ำตาลเข้มกว่านี้ แต่ลักษณะคล้ายๆ กันนะคะ ข้างล่างเป็นรังผึ้งคือกัน กินได้จ้ะ พวกนี้เนาะ ตระกูลเห็ดผึ้งนี่ค่ะ กินได้ มันจะเมือกๆ ดอกค่ะ นี่ แซ่บ เอามาแกง เอามาผัดก็ได้จ้ะ ที่ได้มาหลายอยู่เด้ ได้มาหมู่หนึ่ง อันนี้เฮาสิล้างทำความสะอาดเนาะ ส่วนเห็ดมันปูก็ให้ป้าไปหมดเลยจ้ะ แล้วก็จะได้เห็ดนี่ เห็ดมะนาว อันนี้ ที่แรกสิมาต้มยำ เดี๋ยวเบิ่งก่อนเนาะ อาจจะแยกไว้สำหรับอันเนี้ย แล้วมันก็จะแกงเป็นรวม เป็นเห็ดรวมไปเลยค่ะ ได้อยู่ค่ะ แกงหนึ่งเนาะ เห็ดกำลังออกจ้ะ เห็ดนาแล เห็ดมะนาว เห็ดมะนาวต้องขูดอันนี้ออกด้วยจ้ะ ดังนั้นมันจะเฮ็ดให้เห็ดอื่นซ้ำนะ สี เห็นบ่ เนี่ย เพิ่นโดนกันนิดนึง เพิ่นก็ สีเพิ่นก็ช้ำแล้วจ้ะ ไป อันนี้เดี๋ยวเขาจะพาพี่น้องไปทำความสะอาด นี่ค่ะ ได้พอกินค่ะ เพราะช่วงนี้จะบ่มีออเดอร์เห็ดมันปูเนาะค่ะ ก็เลยบ่ได้เก็บ บ่ได้เอาเนาะ เอาให้ป้าเพิ่นเอาไปตากค่ะ นี่สวยๆ ส่วนนี้เราจะมาทำความสะอาด นี่จ้ะ ตีล้างออกมาแล้วก็หน้าตาจะประมาณนี้นะคะเนาะ อันนี้มันก็จะมีแบบเมือกๆ เด้อจ้ะ เนาะ แต่ว่ากลิ่นมันเหมือนเห็ดตับเต่าบ้านเฮาจ้ะพี่น้อง เป็นตาไว้ถ้าผัดอยู่เลยค่ะ ผัดน้ำมันหอยเนาะ เป็นตาแซ่บอยู่เด้ เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิแกงก่อนเนาะ ก็จะมีเห็ดแครอท เห็ดดิน เห็ดนาแหล่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าส่วนนี้ตีก็จะเก็บไว้นะคะ เพื่อว่าตีสิเอาไว้ถ้านึ่งจ้ะ โอเคค่ะ นี่ละประมาณนี้จ้ะ แล้วค่อยแกงกันเนาะ ผักติ้วจ้ะพี่น้อง ไปใส่แกงเห็ดเอาจ้ะ อันนี้ตีถางเพิ่นก็ขึ้นเนาะ ก็เลยยังมีใบอ่อนอยู่จ้ะ ถ้าเฮาอยากกินผักติ้วฝรั่งโดนๆ เฮาต้องถางเพิ่นเด้อจ้ะ แล้วก็ไปเก็บเล็มผักอีตู่จักหน่อยค่ะ โอเค ใส่พอมีสีสันจ้ะพี่น้อง หน่อพริกตีค่ะ สุกแล้ว เก็บใบผักอีตู่แมงลัก เดี๋ยวจักหน่อยสิได้เอาน้ำมาหดเนาะค่ะ ว่าบ่ได้เอามาหด เพิ่นว่าสิเอามาหดตอนยามมื้อแลงก็บ่ได้มา พอได้เล็มกินจ้ะ เนี่ยก็สิมีมะเขือเปราะคือเก่าล่ะค่ะ แต่ว่าบ่ติด พริกก็งามๆ ค่ะ พริกบ้านเฮาเด้นี่ งาม เหี่ยวหมดแล้วจ้ะผักติ ใบแมงลัก แล้วปีหน้าปลูกหลายๆ จ้ะ เนี่ย ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวกะ นี่มาหมากหนึ่งค่ะ อากาศเริ่มเย็นแล้ว เพิ่นเริ่มบ่ออกดอกแล้ว บ่ออกหน่วย บ่ออกฝักแล้วจ้ะ ก็พอได้เล็มกินอยู่ค่ะ เหลืออยู่หน่อยนึง อากาศมันหนาวแล้วจ้ะพี่น้อง ต้นเพิ่นเริ่มเฒ่าแล้ว พอแล้ว แวะเก็บต้นหอม ต้นหอมนี่ก็ตีอันขุดเพิ่นปลูกใหม่นะคะ เมื่อก่อนเพิ่นจะต้นบ่อวบปานนี้เนาะ ขุดหัวเพิ่นขึ้นมาก็ปลูกใหม่จ้ะ เราพยายามเด็ดกินบ่อยๆ เป็นปกติแล้วมันสิออกดอกนะคะ พอได้กินเรื่อยๆ อยู่จ้ะ ดอกไม้ตีกำลังงาม อากาศก็เย็นมากแล้วจ้ะ ซุกินีติดหมากแล้ว ค่ะ เห็ดตี้กะต้มนะคะเนาะ ต้มเอาเมือกมันออกก่อนจักน้ำหนึ่งก่อนค่ะ เพราะว่าเห็ดส่วนนี้มันจะมีเมือกหลายนะคะ นี่พวกเห็ดเผิ้งนี่ ต้มถิ่มน้ำหนึ่งก่อนค่ะ แล้วค่อยจะมาแกงเนาะ โอเคค่ะ แล้วเราก็จะมาแกงกันเลยจ้ะ อันนี้ตี้ต้มน้ำถิ่มไปน้ำหนึ่งนะคะ กะใส่น้ำเปล่าเข้าไปเนาะ แล้วก็จะมาใส่ตะไคร้ไปก่อนค่ะ จากนั้นก็จะเป็นพริกหอมแดง แล้วก็ใส่เกลือลงไปหน่อยหนึ่งแล้วจ้ะ มาปรุงกันเนาะ เพราะว่าเห็ดเพิ่นต้มไปแล้วนะคะ รอบหนึ่ง นี่พากินแกงเห็ดรวมจ้ะ ปรุงรสกันค่ะ ใส่ไปเลยน้ำปลาร้านัวๆ ของเฮาค่ะ ก็มีผงนัวจ้ะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่จ้ะ ผึ้งรวม เห็ดรวมเนาะ เดี๋ยวติ๊ใส่ผักติ้วไปก่อนค่ะ เดี๋ยวน้ำปลาเขาใส่นำก้นเนาะ ถ้าเกิดว่าเพิ่นบ่นั่นจ้ะพี่น้อง จ้ะ ตามด้วยผักติ้วฝรั่งลงไปก่อนค่ะ เขาจะชิมรสชาติก่อนเนาะว่าเพิ่นเปรี้ยวส่ำใดนะคะ เดี๋ยวติ๊ก็จะมาเพิ่มน้ำมะขามเปียก ปรุงรสเพิ่มเติมจ้ะ ใส่ผงรสดี ผงปรุงรสลงไป บ่ได้เปรี้ยวคักค่ะ เดี๋ยวจะใส่น้ำมะขามเปียกลงไปนำจ้ะ เพราะว่าแกงเห็ดเผิ้งจั่งซี้นะคะ มันต้องเป็นออกส้มๆ เนาะ มันต้องออกส้ม มันต้องออกเปรี้ยวจ้ะ แล้วมันจะบ่แซ่บเนี่ย เพราะว่าผักติ้วเฮามันมีน้อยจ้ะพี่น้อง เราไม่ได้เข้าป่าไปหาเนาะ หาแถวบ้านเราจ้ะ ซิมอีกรอบหนึ่ง แซ่บแล้วก็ใส่ผักลงไปเลยจ้ะ โอเค ได้ที่แล้ว แซ่บแล้วจ้ะ ใส่ผักแมงลัก แล้วก็ต้นหอมไปค่ะ เป็นอันเสร็จ ข้าวเฮาก็สุกแล้ว กับข้าวเฮาก็เสร็จแล้วค่ะ จะไปซดกินนำกันฮ้อนๆ จักหน่อยนะคะเนาะ พี่น้องมาเด้อจ้ะ มาเด้อ เบิ่งดู เห็ดก็สิเป็นเห็ดแครอท นี่เห็ดแครอท เห็ดผึ้งทองจ้ะ รากแกะซบ เอ้ย <laughs> รากแกะซบ รากแกะซบ แล้วก็เห็ดมะนาว เห็ด เห็ดหยังก็กอแดง เห็ดน้ำหมากบ้านเฮาล่ะจ้ะ เห็ดผึ้งพริกไทย เนี่ยค่ะ ไป ยั่วๆ นำกันจ้า สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มาจ้ะ พามากินแกงเห็ดรวมจ้ะ สวัสดีจะเป็นเห็ดเผิ้งละค่ะเนาะ เห็ดผึ้งสีทอง เห็ดเผิ้งพริกไทยจ้ะ ติลงไปให้เบิ่งเนาะ ใส่ผักอีตู่หอมตุยๆ จ้ะ หอมหุยๆ ไหมล่ะ บางวันเราจะเก็บไปให้ป้าก้อย เพิ่นลืมจ้ะ ย่างไป ปั่นจักรยานไปกับไปเลยจ้ะ มาจ้ะพี่น้อง มากินกันค่ะ สดร้อนๆ เลยค่ะ ที่ชอบกินนะ ที่ชอบกินเพราะว่าเท็กเจอร์มันนะคะ กลิ่นมันนะคะ มันคือเห็ดไอ้พวกเห็ดตับเต่าบ้านเฮาไหมจ๊ะ เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งตับเต่าบ้านเฮาเนาะ เห็ดบักนาวก็มีจ้ะ เห็ดบักนาวเนี่ยต้มยำแซ่บ เห็ดแครอท อันนี้เป็นเห็ดผึ้งพริกไทยจ้ะ จะออกมีความเผ็ดนิดนึง อันนี้เป็นเห็ดผึ้งรักไก่ซบ อาจจะออกเสียงบ่ถืกปานใดเด้อจ้ะ เนาะ มันตักให้เบิ่งนะคะ นี่หัวหมวกมันจะเป็นจังซี่ ถ้าต้มแล้วสีมันก็จะ อันนี้ออกจ้ะ หมวกเพิ่น แซ่บจ้ะพี่น้อง กรุบกรุบ หอม หอมค่ะ เห็ดอันนี้ แต่บ้านเฮากับเห็ดตับเต่าชัดๆ เลยจ้ะ กลิ่นรสสัมผัสคือกัน เสียอย่างเดียวคือว่าสีมันบ่เข้มเท่าเนาะ ที่จะบอกว่ามันแซ่บ ไผปานใดเคยเก็บมาลองเบิ่งเด้อจ้ะ แซ่บอีหลีเด้อ แบบมันออกส้มๆ เนาะ ผักติ้ว แกงออกมาส้มๆ นะคะ แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นเห็ดดินเนาะ เห็ดกอใหญ่จ้ะ กอแดง อยู่นี่ เห็ด ซุมเห็ดดินนะคะ มันจะมีหลายสี แต่ละสีก็ชื่อต่างกันไปเนาะ ถ้าบ้านเฮาก็สิเป็นเห็ด พวกเห็ดน้ำหมาก เห็ดกอแดง กอใหญ่จั่งซี้นะคะ แต่อยู่นี่เพิ่นก็เอิ้นคนละอย่างเนาะ ติ๊กเอาเว้าง่ายๆ ค่ะ ตระกูลเห็ดดิน เห็ดนาแล แซ่บหลายพี่น้อง ติดเหลือไว้นะคะ ติดจะไว้ทันหนึ่ง จิ้มแจ่ว เฮ็ดตำน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ อุ้ย แซ่บ ความอร่อยนะคะ บ่ต่างจากเห็ดบ้านเฮาเลยค่ะ ถ้าเป็นเห็ดเผิ้งซุมนี้ติมักกินอยู่ มีเห็ดเผิ้งขาลายไปดอกหนึ่ง น้อยๆ จะอยู่ไสดอกจ้ะ คนอื่นบ่เก็บเอา ติเอาเด้ เพราะว่ามันติชอบค่ะ ติว่ามันคือเห็ดบ้านเฮานะ อันนี้เห็ดพริกไทย ลื่นๆ กรุบๆ แต่เห็ดอันนี้แซ่บกว่าค่ะ มันลื่นคือกัน แต่มันแซ่บ มันหอมคือเห็ดบ้านเฮานะ เห็ดตับเต่าเลยจ้ะ บางคนเพิ่นแกงเพิ่นจะบ่ต้มน้ำถิ่มเลยจ้ะ เพิ่นจะแกงไปเลยเนาะ แต่ว่าตีอะค่ะ ตีบ่ชอบให้มันลื่นหลายนะ บ่ให้มันมีเมือกหลายนะคะ อันนี้ขนาดว่าต้มถิ่มน้ำหนึ่งก็ยัง น้ำก็ยังเหนียวๆ เนาะ เพราะเห็ดซุมนี้มันมีเมือกอยู่แล้วจ้ะ เห็ดพวกตระกูลเห็ดเผิ้ง บ่คือเห็ดเผิ้งหวานจ้ะ เห็ดเผิ้งหวานจะบ่ค่อยลื่น อีกคำหนึ่งจ้ะพี่น้อง เอาตีขอตัวกินคนเดียวดีกว่านะคะ เดี๋ยวคลิปมันสิยาว เดี๋ยวตีสิไปลงคลิปเก็บนำเนาะจ้ะเนาะ เห็ดซุมนี้ก็เป็นเห็ดที่เก็บมาก่อนหน้านี้ก็มีนะคะเนาะ ที่ว่าไปกับพี่วานะคะ แล้วก็ต้มเอาใส่ตู้เย็นไว้ ยามเฮาไปเข้าป่ามื้อรุ่นไปเจอเฮาเก็บมา เอามารวมกันนะคะ มันก็สิได้หม้อใหญ่หนึ่งเนาะ โอเคค่ะพี่น้อง คลิปนี้นะคะ ตีก็สิขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไปกินคนเดียวนะคะเนาะ คลิปนี้ สวัสดีก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย